วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์ หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ เอมีเลีย ไดเยอร์ ฆาตกรต่อเนื่องหญิง สี่ร้อย ศพแห่งอังกฤษ ชื่อเสียงของฆาตกรต่อเนื่อง แจ็ค เดอะริปเปอร์ อาชญากรลึกลับคนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของอังกฤษ ได้ถูกกล่าวขวัญถึงเป็นอย่างมากจนโด่งดังไปทั่วโลก และนั่นจึงทำให้ใครต่อใครหลายคนมักจะต้องนึกถึงชื่อนี้เป็นอันดับต้นๆแทบทุกครั้ง หากได้มีการพูดถึงฆาตกรต่อเนื่อง หรือคดีฆาตกรรมระดับตำนานที่เคยเกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ หากแต่ว่าแท้ที่จริงแล้ว ความเหี้ยมโหดของแจ็คเดอะริปเปอร์นั้น ไม่อาจที่จะเทียบได้เลยกับฆาตกรหญิงชาวอังกฤษอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เอมีเลีย ไดเยอร์ คำร่ำลือที่ว่าเธอมีความเหี้ยมโหดอำมหิตเหนือกว่าแจ็คเดอะริปเปอร์นั้น ไม่ใช่เรื่องที่เกินกว่าความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย เพราะเธอคืออาชญากรหญิงที่ลงมือสังหารเด็กทารกไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย ศพด้วยตนเองเพียงคนเดียวเท่านั้น ภายในระยะเวลา สามสิบหก ปี ในช่วงปลายยุคสมัยวิกตอเรียที่ประเทศอังกฤษ มีอาชีพหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นั่นคือ อาชีพเปิดสถานรับเลี้ยงดูเด็กทารก ซึ่งจะมีศัพท์ที่เรียกขานกันว่า ฟาร์มเด็ก โดยผู้ที่ทำอาชีพนี้จะได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง หรืออาจจะมีการแบ่งจ่ายตามงวดเป็นระยะระยะแล้วแต่กรณี ซึ่งเด็กๆที่ถูกนำตัวส่งมาให้เลี้ยงดูนั้นก็จะถูกเรียกว่า ลูกชาวนา คำว่าลูกชาวนา เป็นศัพท์ที่มีความหมายเป็นที่รู้กันดีว่า เด็กคนนั้นคือเด็กที่เกิดมาอย่างผิดทำนองคลองธรรมและจารีตประเพณี หรือเป็นพวกลูกนอกสมรส เนื่องจากสำหรับสังคมในสมัยนั้น การมีบุตรโดยผิดธรรมเนียมปฏิบัติถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่น่าอับอายอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะแม่ของเด็กที่ไม่มีพ่อนั้นจะต้องถูกสังคมตราหน้า แสดงความรังเกียจดูถูกเหยียดหยาม และโดนกดดันจากคนรอบข้างต่างๆนานา ทำให้หญิงสาวบางคนรู้สึกเครียดและทนต่อแรงกดดันไม่ไหว จนถึงขั้นเสียสติไปเลยก็มี ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หญิงสาวเหล่านั้นต้องเอาเด็กทารกไปให้คนอื่นเลี้ยงดู จนกว่าเด็กจะถึงวัยอันควร แม่เด็กจึงจะมารับตัวกลับบ้าน โดยในระหว่างนั้น แม่ของเด็กสามารถที่จะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนลูกตนเองได้เป็นระยะระยะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว ธุรกิจดูแลเด็กในประเทศอังกฤษมักจะเปิดขึ้นมาโดยสตรีที่มีความซื่อสัตย์และให้ความเมตตาต่อเด็กที่จำเป็นต้องเกิดมาในสถานะของเด็กนอกจารีต รวมทั้งยังมีผู้ช่วยพยาบาลกับพวกพี่เลี้ยงเด็กที่รักและเอ็นดูเหล่าเด็กๆด้วยความเมตตาปราณี โดยพวกเธอก็จะให้ความเอาใจใส่แก่เด็กๆอย่างจริงใจ แทบจะไม่แตกต่างไปจากแม่แท้ๆ แต่แล้ว งานที่ต้องอาศัยความรักและความเมตตากรุณาเช่นนี้ ก็ต้องแปรเปลี่ยนจนแปดเปื้อนไป เพราะมีใครบางคนที่มองเห็นว่า อาชีพนี้มีด้านมืด ซึ่งมีผลกำไรอันมากมายมหาศาลซ่อนอยู่ เอมีเลีย ไดเยอร์ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ในครอบครัวของช่างทำรองเท้า ที่มีฐานะยากจน และยังต้องเลี้ยงดูลูกๆอีกถึงห้าคน ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในไพรเลมาช เอมิเลียเป็นบุตรสาวคนที่สี่ของครอบครัว โดยมีพี่ชายอีกสามคนและน้องสาวอีกหนึ่งคน ในช่วงวัยเด็กของเด็กหญิงเอมิเลียนั้น เธอเป็นเด็กที่ชอบเรียนรู้ด้วยการอ่านหนังสือ โดยเฉพาะหนังสือประเภทบทประพันธ์ วรรณคดีและบทกวีต่างๆ แต่เด็กหญิงเอมิเลียก็ต้องทนทุกข์ทรมาน และถูกทำทารุณกรรมทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจอยู่เป็นประจำ โดยผู้เป็นแม่ที่มีอาการป่วยทางจิตมาตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี จนกระทั่งแม่ของเธอได้เสียชีวิตไปด้วยโรคไข้รากสาดใหญ่ การได้รับการทารุณกรรมอย่างรุนแรงมาตั้งแต่วัยเด็กของเอมิเลียนั้น ทำให้ในภายหลังนักจิตวิทยาได้วิเคราะห์กันว่า เหตุการณ์ต่างๆในช่วงอดีตวัยเด็กได้ส่งผลกระทบทางด้านจิตใจที่ทำให้เอมิเลียต้องกลายเป็นคนที่มีความอำมหิตเลือดเย็น ก่อนที่มันจะเริ่มทวีอาการรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เธอต้องกลายมาเป็นฆาตกรต่อเนื่องระดับโลกในเวลาต่อมา เมื่อแม่ของเอมิเลียได้เสียชีวิตลงไป เอมิเลียก็ได้ถูกส่งตัวให้ไปอยู่กับป้า ซึ่งเป็นญาติๆกับครอบครัวของเธอที่อาศัยอยู่ในเมืองบริสตอล ซึ่งเอมิเลียก็จะต้องทำงานและใช้ชีวิตเสมือนกับว่าเธอเป็นคนรับใช้คนใหม่ในบ้านหลังนี้ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เธออยู่ในวัย ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปี ก็ได้รับการแจ้งข่าวมาว่า พ่อของเธอได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และพี่ชายคนโตก็จะต้องรับหน้าที่สืบทอดกิจการซ่อมรองเท้าต่อจากพ่อแทน เอมิเลียจึงรู้สึกว่า ต่อไปนี้ เธอเองก็ไม่ได้มีพันธะผูกพันอะไรกับทางครอบครัวและป้าเธออีกต่อไป จึงได้เริ่มตีตัวออกห่างจากครอบครัวและญาติพี่น้อง ก่อนที่จะลาจากไปเพื่อแต่งงานกับชายชราวัย ห้าสิบเก้า ปีนามว่า จอร์จ โทมัส โดยพวกเขาได้อาศัยอยู่ร่วมกันที่บ้านพักบนถนนทรินิตี้ ตั้งแต่แรกเริ่มที่คบหากัน เขาและเธอต่างคนต่างก็โกหกเรื่องอายุซึ่งกันและกัน โดยในทะเบียนสมรสนั้น จอร์จระบุว่าเขามีอายุเพียงแค่ สี่สิบแปด ปี ซึ่งลดลงไปจากความเป็นจริงถึง สิบเอ็ด ปี ส่วนเอมิเลียก็เพิ่มอายุให้กับตนเองมากขึ้นไปอีก หก ปี ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดช่องว่างความแตกต่างระหว่างวัย ช่วงระยะเวลา สาม ปีที่เอมิเลียได้แต่งงานกับจอร์จ เธอก็ได้หันมาศึกษาและฝึกฝนตนเองเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพพยาบาล โดยแม้ว่าอาชีพนี้จะต้องทำงานหนักและมีความเหน็ดเหนื่อยมาก แต่ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติและได้รับการยกย่องยอมรับจากสังคมในยุคสมัยวิกตอเรีย เอมิเลียเรียนรู้ทักษะการพยาบาลที่เป็นประโยชน์หลายอย่าง โดยเฉพาะทางด้านการผดุงครรภ์ที่เธอรู้สึกให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะการเป็นพยาบาลผดุงครรภ์ทำให้เอมิเลียได้รับรู้ว่ายังมีหญิงสาวอีกมากมายที่มีบุตรทั้งๆที่ตนเองยังไม่พร้อม หรือเด็กทารกเหล่านั้นต้องเกิดขึ้นมา โดยที่พ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจ อันถือเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมและจารีตประเพณีขั้นร้ายแรงของยุคสมัยนั้น และนั่นก็ทำให้เธอได้มองเห็นลู่ทางแห่งการกอบโกยผลประโยชน์จากข้อจำกัดทางด้านวัฒนธรรมและการยอมรับทางสังคมเหล่านี้ ครั้งหนึ่ง เอมิเลียได้มีโอกาสไปพักอาศัยอยู่กับเจ้าของฟาร์มเด็กที่มีชื่อว่าเอลเลนเดน ซึ่งเธอผู้นี้ได้ทำฟาร์มเด็กที่ผิดต่อข้อกฎหมายทั้งในแง่ความไม่เอาใจใส่และปล่อยปละละเลยเด็กๆ จนกระทั่งมีเด็กๆหลายรายต้องเสียชีวิตลงไปเพราะขาดอาหาร อีกทั้งในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ กฎหมายต่างๆของอังกฤษก็ยังไม่เอื้ออำนวยต่อการคุ้มครองเด็กนอกสมรสมากนัก นั่นยิ่งเป็นการทำให้กิจการฟาร์มเลี้ยงเด็กกลายมาเป็นสิ่งจำเป็น และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เอมิเลียเริ่มได้กลิ่นหอมฉุยของเงินก้อนใหญ่ในธุรกิจเช่นนี้ โดยเธอให้น้ำหนักไปที่ผลประโยชน์ แต่ไม่ได้คิดที่จะให้ความสนใจในแง่ของการดูแลเด็กเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วการที่เธอมองในแง่ธุรกิจเงินเงินทองทองเป็นหลัก จึงทำให้เธอตัดสินใจเปิดกิจการแห่งความตายขึ้นเป็นครั้งแรก ในเมืองบริสตอล โดยใช้ชื่อว่าบ้านหลังคลอด เป็นที่รู้กันอย่างลับๆในสังคมด้านมืดว่า กิจการของเอมิเลียนั้นเปิดให้บริการสำหรับสตรีที่ตั้งครรภ์อย่างผิดจารีต โดยไร้ทางออกและไม่มีที่ยืนในสังคม โดยหลังจากที่พวกเธอเหล่านั้นคลอดบุตรออกมาแล้ว เธอจะรับหน้าที่ในการหาทางออกนั้นให้เอง ซึ่งก็คือการลงมือสังหารพวกเด็กๆ โดยที่ผู้ให้กำเนิดไม่ต้องลงมือด้วยตัวเองแต่อย่างใด ส่วนศพของเด็กทารกนั้นก็จะถูกส่งคืนให้แก่ผู้เป็นแม่ หรือจะให้เธอช่วยกำจัดศพให้ก็ตามแต่เงื่อนไขข้อตกลง โดยวิธีการที่เอมิเลียใช้ในการปลิดชีพเด็กๆอยู่เป็นประจำก็คือ การใช้หมอนกดไปที่ใบหน้าของเด็กจนขาดใจตาย ต่อมาเธอก็ได้เปิดกิจการสถานอุปถัมภ์เด็กที่แฝงไว้ด้วยความเหี้ยมโหดอำมหิตขึ้นมา โดยเด็กๆที่นี่ก็จะถูกเลี้ยงดูด้วยสารเสพติดเพื่อป้องกันไม่ให้ส่งเสียงร้องไห้งอแง จนกระทั่งพวกเด็กน้อยก็จะค่อยๆทยอยกันตายไปอย่างช้าๆ ในที่สุดกิจการชั่วร้ายของเธอก็ได้ล่วงรู้ไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอจึงถูกทางการเข้าจับกุมตัวดำเนินคดี แต่อย่างไรก็ตามด้วยกฎหมายการคุ้มครองเด็กที่เกิดนอกจารีตในสมัยนั้นยังไม่มีความครอบคลุมมากพอ เอมิเลียจึงได้ถูกตัดสินลงโทษในข้อหาของการปล่อยปละละเลยเด็กๆเท่านั้น ซึ่งก็ทำให้เธอถูกจำคุกเพียงแค่หกเดือน หลังพ้นโทษ เอมิเลียได้กลับมาเปิดกิจการขึ้นอีกครั้งที่เมืองรีดดิ้ง เนื่องจากยังติดใจในผลประโยชน์ก้อนใหญ่ที่ได้รับจากอาชีพนี้ เธอรู้ดีว่ากำไรจากธุรกิจนี้มีอยู่มากมายแค่ไหน จึงได้เริ่มต้นทำการตลาดอย่างจริงจัง ด้วยการลงโฆษณาตามสื่อสิ่งพิมพ์และหนังสือต่างๆ โดยอวดอ้างว่าเธอคือนางพยาบาลที่มีความสามารถในการเลี้ยงดูพวกเด็กๆได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน เสื้อผ้า หรือชีวิตความเป็นอยู่ นอกจากนี้ เธอยังเป็นผู้หญิงแต่งงานแล้วที่มีความรักเด็กและมีความรับผิดชอบสูง อีกทั้งบ้านรับเลี้ยงเด็กของเธอ ก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยอย่างมากสำหรับพวกเด็กๆ คำโฆษณาที่ดูน่าเชื่อถือนี้ทำให้มีแม่ของเด็กนอกจารีตเป็นจำนวนมากหลงเชื่อ และได้ยินยอมพาลูกน้อยของตนมาเข้าใช้บริการ ซึ่งเอมิเลียก็จะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ก่อนที่จะรับเด็กๆเข้ามาอยู่ในการดูแล ด้วยบุคลิกลักษณะของเอมิเลียนั้นเป็นผู้หญิงที่ดูมีความน่าเชื่อถือ ยิ่งทำให้ผู้เป็นแม่ยินยอมที่จะส่งลูกๆของพวกเธอ เข้าสู่เงื้อมือมัจจุราชได้อย่างสนิทใจ ซึ่งเพียงแค่เด็กถูกเปลี่ยนมือจากผู้เป็นแม่ ชีวิตของเด็กคนนั้นก็เสมือนว่าชะตาได้ขาดไปแล้วครึ่งหนึ่งทันที ก่อนก่อนที่อีกเพียงแค่ไม่นานนัก ชะตาของพวกเด็กๆก็จะขาดสิ้นไปอย่างสมบูรณ์ เอมิเลียจะทยอยลงมือสังหารพวกเด็กๆเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดู โดยเธอมักจะใช้สายรัดหรือผ้าเทปรัดคอเด็กจนขาดใจตาย ก่อนที่จะห่อหุ้มด้วยกระดาษ แล้วยัดศพใส่ถุงเพื่อนำไปถ่วงลงในแม่น้ำเทม ซึ่งเป็นแม่น้ำเลื่องชื่อในฐานะของเส้นเลือดใหญ่แห่งประเทศอังกฤษ การกอบโกยผลประโยชน์ของเอมิเลียด้วยการฆ่าเด็กๆนั้น ดูเหมือนจะเป็นวิธีรวยทางลัดที่ง่ายดายและได้ผลดี เพราะเธอยังคงลอยนวลอยู่ในธุรกิจนี้ได้อีกยาวนานหลายปี หรือแม้บางครั้งเธออาจจะถูกจับดำเนินคดีบ้าง เนื่องจากจำนวนเด็กๆในการดูแลของเธอ มีการเสียชีวิตที่มากเกินไปจนผิดสังเกต แต่เพราะช่องโหว่ของกฎหมาย จึงทำให้เธอได้รับการลงโทษเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น อีกทั้งในบางคดี เธอก็ยังใช้ข้ออ้างถึงปัญหาทางสภาพจิตมาอ้างอิงในชั้นศาล แล้วคดีนั้นๆก็จะสิ้นสุดลงด้วยการที่เอมิเลียจะได้รับการปล่อยตัวในเวลาไม่นานนัก กิจการฆ่าทารกของเอมิเลียยังคงดำเนินต่อไปได้ด้วยดี ตราบใดที่ยังคงมีการกดดันให้พวกแม่เด็กนอกสมรสไม่เหลือซึ่งที่ยืนในสังคม ทางออกสำหรับพวกเด็กๆนอกจารีตจำนวนมากที่ต้องเกิดมานั้น จึงหนีไม่พ้นการถูกส่งตัวเข้าสู่ฟาร์มเลี้ยงเด็ก อีกทั้ง หลังจากที่มีการส่งมอบตัวเด็กและชำระเงินให้แก่สถานรับเลี้ยงดูแล้ว ผู้เป็นแม่หลายรายก็จะหายตัวไปโดยไม่คิดที่จะหวนกลับมาอีก หรือไม่ได้ให้ความสนใจเลยว่า เด็กทารกเหล่านั้นจะต้องมีความเป็นอยู่ หรือจะมีอนาคตต่อไปเช่นไร แต่ในบางกรณี แม่เด็กบางรายก็จะกลับมารับตัวลูกของตนคืน ซึ่งเอมิเลียก็จะแจ้งแก่เธอไปว่า เด็กได้เสียชีวิตลงไปแล้วจากอาการป่วยตามธรรมชาติ หรือมีการส่งตัวไปอยู่ในสถานที่รับเลี้ยงดูเด็กแห่งอื่นๆ แต่หากเหตุการณ์มีทีท่าว่าเรื่องราวจะลุกลามบานปลาย เธอก็จะเปลี่ยนชื่อและหลบหนีไปอยู่ที่เมืองอื่นทันที นั่นจึงทำให้เธอสามารถเอาตัวรอดมาได้หลายต่อหลายครั้ง และเปิดกิจการฟาร์มเด็กได้อีกนานหลายปี ผู้ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของเอมิเลียนั้นมีหลายราย ซึ่งสาวบาร์วัย ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเวลิน่ามามอน ก็ต้องตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของเอมิเลียเช่นกัน โดยเธอให้กำเนิดบุตรสาวนอกสมรสชื่อโดริสขึ้นมา ในระหว่างที่เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่กับปัญหานี้ตามลำพัง เธอก็ได้เห็นโฆษณาสถานรับเลี้ยงเด็กของเอมิเลียที่ลงไว้ในหนังสือพิมพ์ จึงได้ตัดสินใจว่าจะนำตัวโดริส ลูกสาวของเธอมาฝากสถานรับเลี้ยงดูเด็กเป็นการชั่วคราว เพื่อที่เธอจะได้ทำงานเก็บเงิน และมารับบุตรสาวของเธอกลับไปเลี้ยงดูด้วยตนเองเมื่อมีความพร้อม ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เอเวลิน่า มามอน ได้นัดหมายพูดคุยกับเอมิเลียที่เมืองรีดดิ้งสำหรับเตรียมการส่งบุตรสาวให้ไปอยู่ในการดูแลของสถานรับเลี้ยงเด็ก เอเวลิน่าได้เคยบอกเอาไว้ว่า ทันทีที่ได้พบกับเอมิเลียเป็นครั้งแรก เธอเป็นผู้หญิงสูงวัยที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัย และมีบุคลิกการวางตัวที่ดี พูดจาน่านับถือ นอกจากนี้ เอมิเลียยังได้บอกแก่เอเวลิน่าว่า เธอแต่งงานแล้ว และมีความพร้อมที่จะเลี้ยงดูโดริส ให้เป็นเด็กหญิงที่มีสุขภาพดี และเติบโตขึ้นมา โดยได้รับทั้งความรักความอบอุ่นอย่างเต็มที่ ซึ่งต้องแลกเปลี่ยนกับค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเป็นจำนวนเงิน สิบ ปอนด์ อีกทั้งเธอไม่ยินยอมที่จะให้เอเวลิน่าได้ทำการต่อรองราคาหรือเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น จนในที่สุดเอเวลิน่าก็ต้องยอมรับในเงื่อนไขตามที่เอมิเลียกำหนดขึ้นมา และได้นัดหมายส่งมอบเงินและตัวบุตรสาวกันในอีกหนึ่งสัปดาห์จากนี้ ณ สถานที่นัดหมายเพื่อส่งมอบตัวโดริสให้ไปอยู่ในสถานรับเลี้ยงดูเด็ก เอเวลิน่าได้ตระเตรียมเสื้อผ้า และนำค่าใช้จ่ายตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้มามอบให้แก่เอมิเลีย แต่หารู้ไม่ว่า หลังจากแยกย้ายกันไปได้แค่ไม่นานนัก โดริส ลูกสาวของเธอก็ถูกเอมิเลียฆ่ารัดคอจนเสียชีวิต ตั้งแต่เธอยังเดินกลับไปไม่ถึงบ้านด้วยซ้ำ อีกไม่กี่วันต่อมา เอเวลิน่าก็ได้รับจดหมายมาแจ้งว่า โดริสมาถึงสถานเลี้ยงดูเด็กแล้ว และทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี จากเหตุการณ์สังหารหนูน้อยโดริสเพียงแค่ไม่กี่เดือน ในวันพุธที่ หนึ่ง เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เอมิเลียก็ได้รับเด็กชายแฮร์รี่ ซิมมอนส์มาอยู่ในการดูแล และเช่นเคย หลังจากแยกย้ายจากผู้เป็นแม่ เธอก็ลงมือฆ่าเด็กทันที ก่อนที่วันถัดมา ร่างของเด็กชายแฮร์รี่และเด็กหญิงโดริสจะถูกจับยัดใส่ถุงผ้าไหมพรมถ่วงด้วยก้อนอิฐ แล้วนำไปทิ้งไว้ในแม่น้ำเทม มีศพเด็กทารกจำนวนมากถูกฆ่ารัดคอ แล้วนำไปทิ้งเอาไว้ในแม่น้ำเทม และกำลังเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ยังไม่มีใครล่วงรู้ถึงสิ่งที่เอมิเลียกระทำ จนกระทั่งในวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก มีชาวเรือผู้หนึ่งบังเอิญดึงเอาห่อผ้าขึ้นมาจากในแม่น้ำได้ และเมื่อเขาเปิดดูก็พบว่าเป็นศพของเด็กทารกที่ถูกผ้าเทปรัดคอเอาไว้จนเป็นปมแน่นหนา ซึ่งต่อมา ศพเด็กทารกผู้นี้ก็ได้ถูกระบุว่าเป็นศพของเด็กหญิงเฮเลนาฟราย และในเดือนถัดมาก็มีผู้พบถุงผ้าไหมพรมปริศนาอีกครั้ง ภายในถุงปรากฏว่าเป็นศพเด็กทารกเพศหญิงอายุราวสี่เดือน และศพเด็กชายอายุราวสิบสามเดือน ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับที่พบศพของเด็กทารกก่อนหน้านี้ โดยจากการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ก็พบว่า ศพทั้งสองคือศพของเด็กหญิงโดริสมามอนและเด็กชายแฮร์รี่ซิมมอนส์ การค้นพบศพเด็กทารกทั้งสามรายในเวลาใกล้เคียงกันทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งเมืองรีดดิ้งรีบเร่งดำเนินการสืบสวนคดีนี้ทันที เนื่องจากเชื่อว่า ทั้งหมดเป็นฝีมือของฆาตกรคนเดียวกัน ซึ่งในการสืบสวนคดีนี้ เจ้าหน้าที่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเพื่อหาร่องรอยที่ซุกซ่อนอยู่ในหลักฐาน จนกระทั่งพบว่ามีร่องรอยบางอย่างได้บ่งชี้ไปถึงเอมิเลีย ไดเยอร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนี้อย่างแน่นอน หากแต่ว่าพวกเขายังขาดหลักฐานสำคัญที่มีน้ำหนักเพียงพอในการเอาผิดเธอ อีกทั้งจากประวัติของเอมิเลียนั้น เธอเองก็มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากในการหลีกเลี่ยงและหลบหนีคดีเช่นนี้อยู่แล้ว ดังนั้นการสืบคดีนี้ตำรวจจึงต้องดำเนินการให้เงียบเชียบที่สุด หากไม่เช่นนั้นแล้ว เอมิเลียก็คงไหวตัวทัน และหาทางเอาตัวรอดได้อีกเช่นเคยเป็นแน่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการวางแผนเข้าจับกุมเอมิเลีย โดยการใช้เด็กสาวโสเภณีคนหนึ่งมาเป็นนางนกต่อ และทำทีพูดคุยเจรจาให้เอมิเลียมารับลูกของเธอไปเลี้ยงดู แล้วทุกอย่างก็ดำเนินไปตามแผนการด้วยดี จนกระทั่งในวันที่สามเมษายน ตำรวจจึงได้บุกเข้าไปที่บ้านหลังใหม่ของเอมิเลียอย่างฉับพลัน จนเธอถึงกับตั้งตัวไม่ติด และนั่นก็ทำให้ตำรวจพบว่ามีกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งอยู่ภายในบ้าน แต่ไม่สามารถหาศพได้พบ อย่างไรก็ตาม มีการค้นพบหลักฐานประกอบคดีอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าเทปชนิดเดียวกับที่เธอมักจะใช้ในการรัดคอเด็กๆ ตั๋วจำนำชุดเสื้อผ้าของเด็กๆ ที่ต้องตกเป็นเหยื่อ และจดหมายโทรเลขจำนวนมากเกี่ยวกับการรับเด็กเข้ามาเลี้ยงดู ซึ่งจากหลักฐานที่มีอยู่นี้ก็ทำให้เชื่อได้ว่า ในช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เธอสังหารเด็กๆไปแล้วมากกว่า ยี่สิบ ราย แล้วยิ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามสืบค้นต่อไปก็พบว่า ตั้งแต่เอมิเลียเริ่มหันมาทำธุรกิจฟาร์มเด็ก คาดว่าเหยื่อทารกที่ได้ถูกเธอฆ่าตายไปแล้วนั้น มีมากกว่า สี่ร้อย ราย และนั่นจึงทำให้เธอถูกนับว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก ในวันที่ สี่ เมษายน เอมิเลีย ไดเยอร์ ถูกจับกุมอย่างเป็นทางการด้วยข้อหาการฆาตกรรม ส่วนแมรี่และอาร์เธอร์ พาลเมอร์ ลูกสาวกับลูกเขยของเธอก็ถูกจับกุมในข้อหาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ซึ่งในระหว่างการสอบสวนนั้น ยังได้มีผู้ทยอยค้นพบศพเด็กในแม่น้ำอีกถึง เจ็ด ศพในช่วงเวลา สาม เดือน จึงนำมาสู่การงมหาศพเด็กรายอื่นๆ จนได้มีการค้นพบตามมาอีกประมาณ ห้าสิบ ศพ โดยศพทารกทุกศพนั้นจะถูกรัดด้วยผ้าเทปสีขาว ซึ่งเป็นรูปแบบเฉพาะตัวในการลงมือสังหารเด็กๆของเอมิเลีย ไดเยอร์ โดยเธอได้บอกแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจว่า คุณรู้อยู่แล้วนี่ว่ามันเป็นฝีมือฉันเอง เห็นเห็นอยู่ว่ามีรอยสายรัดที่คอเด็ก ต่อมาหลังการถูกจับกุม เอมิเลียพยายามที่จะฆ่าตัวตายอยู่ถึงสองครั้ง แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ จนในที่สุดเธอก็ถูกนำตัวขึ้นศาลที่โอไบลีย์ในกรุงลอนดอน ซึ่งจากผลการตัดสินของศาล แมรี่และอาร์เธอร์ พาลเมอร์ที่ถูกจับกุมในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดนั้น ก็ได้รับการปล่อยตัวไป เพราะไม่มีหลักฐานในการเอาผิด อีกทั้งในคำสารภาพผิดของเอมิเลียก็ได้ถูกระบุเอาไว้ว่า ลูกสาวและลูกเขยของเธอนั้นไม่ได้รู้เห็น หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆที่เกิดขึ้น เอมิเลียยอมรับสารภาพต่อหน้าศาลว่า เหยื่อที่เธอลงมือสังหารมีแค่เด็กหญิงโดริสมามอนเพียงคนเดียวเท่านั้น อีกทั้งทนายความของเธอก็ยังใช้ข้อแก้ต่างยอดนิยม ที่เหล่าบรรดาทนายความของพวกฆาตกรมักจะหยิบยกขึ้นมาใช้อยู่เสมอก็คือ ตัวฆาตกรนั้นมีอาการป่วยทางจิต และเป็นผู้วิกลจริต อีกทั้งไม้เด็ดของทนายความที่ว่าความให้เอมิเลียนั้นได้งัดออกมาใช้ก็คือ การพยายามโน้มน้าวให้คณะลูกขุนเชื่อว่า เอมิเลียคือผู้ที่มีความเชื่อมั่นศรัทธาในด้านศาสนาอย่างแรงกล้า โดยเขาให้เธอถือหนังสือบทเพลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาที่เธอกำลังถูกไต่สวนอยู่ในศาล และแล้วอีกเพียงแค่ไม่กี่วันต่อมา ช่วงเวลาในการฟังคำพิพากษาก็มาถึง ในวันนั้น คณะลูกขุนใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง ห้า นาทีเท่านั้น ในการตัดสินว่า เอมิเลีย ไดเยอร์มีความผิดจริงจากคดีการสังหารเด็กทารก ส่วนข้ออ้างเรื่องอาการป่วยทางจิต หรือความวิกลจริตของเธอนั้น ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้คณะลูกขุนเชื่อถือได้ นั่นจึงทำให้ผู้พิพากษาฮอว์กินส์พิจารณาตัดสินให้ลงโทษด้วยการแขวนคอ ในช่วงรอวันประหารที่กำลังจะมาถึง เอมิเลียได้เขียนหนังสือถึงห้าเล่ม โดยมีชื่อเรื่องว่า เรื่องจริงที่ผ่านมา พร้อมคำสารภาพ สามสัปดาห์ก่อนถึงวันประหาร เอมิเลียก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะต้องการขออุทธรณ์แต่อย่างใด จนกระทั่งในคืนสุดท้าย ได้มีผู้เข้าไปเยี่ยมเอมิเลียพร้อมกับได้ถามเธอว่า มีอะไรอยากจะบอกกล่าวสั่งเสีย หรือสารภาพเป็นครั้งสุดท้ายอีกหรือไม่ เอมิเลียจึงนำกองหนังสือทั้งหมดที่เธอได้เขียนเอาไว้ หยิบยื่นให้แก่เขาแทนคำตอบ และวันประหารชีวิตก็มาถึง ในวันพุธที่ สิบ มิถุนายน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก คือวันสุดท้ายในชีวิตของเอมิเลีย ไดเยอร์ เธอถูกประหารชีวิตพร้อมกับนักโทษรายอื่นๆอีกสองคน โดยเพชฌฆาตนามว่าเจมส์ บิลลิงตัน ซึ่งก่อนที่จะลงมือประหาร เจมส์ได้เอ่ยถามเธอว่า มีอะไรที่ต้องการจะกล่าวเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ แต่เอมิเลียตอบปฏิเสธไป จนเมื่อถึงเวลา เก้าโมงเช้าตามกำหนดเวลาของการประหาร เอมิเลียก็ได้ถูกทำการแขวนคอจนเสียชีวิตไปในที่สุด ที่เรือนจำเก่าแก่แห่งกรุงลอนดอน หลังการประหารชีวิตเอมิเลียได้จบสิ้นลงไปแล้ว แต่เรื่องราวเล่าขานก็ยังไม่ได้จบลงไปด้วยง่ายๆ เนื่องจากสื่อมวลชนยังคงนำเอาเรื่องราวของเธอมานำเสนอแก่สาธารณชน จนทำให้เอมิเลียได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้สร้างเทวดา เนื่องจากในสมัยนั้นมีความเชื่อกันว่า เด็กๆที่ตายก่อนวัยอันควรจะกลายเป็นเทวดาน้อยอยู่บนสวงสวรรค์ หรือกระทั่งมีข่าวลือต่างๆที่พูดถึงเธอกันอย่างมากมาย เช่นว่าเธออาจจะเป็นตัวจริงของแจ็คเดอะริปเปอร์ซึ่งเป็นฆาตกรลึกลับชื่อดังที่ออกอาละวาดอยู่ณกรุงลอนดอนในช่วงยุคสมัยเดียวกันกับเธอ อีกทั้งยังมีการเชื่อมโยงไปถึงความเกี่ยวข้องกับเหยื่อรายต่างๆที่เป็นโสเภณีทำแท้งอีกด้วย แต่ข่าวลือต่างๆเหล่านั้นก็มักจะเป็นข่าวลือที่เอ่ยอ้างขึ้นมาอย่างเลื่อนลอยและไม่จริงจังมากกว่า อย่างไรก็ตาม คดีฆาตกรรมต่อเนื่องเด็กทารกครั้งใหญ่ของเอมิเลีย ไดเยอร์ก็ได้ทำให้เกิดกระแสข้อเรียกร้องจากประชาชนเป็นจำนวนมากที่ต้องการจะให้ทางการเข้ามาจัดการดูแลปัญหาเรื่องลูกนอกสมรสหรือเหล่าเด็กกำพร้า ซึ่งนั่นก็ทำให้ต่อมา ทางการของประเทศอังกฤษจึงได้มีการแก้ไขปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายต่างๆเพื่อให้การช่วยเหลือและคุ้มครองผู้เด็กๆนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น